สวัสดีค่ะ บีมสาวลัวะนะคะ วันนี้นะคะ ภารกิจของบีมก็เสร็จสิ้นหมดแล้วนะคะ หลังจากที่บีมได้บรรจุข้าราชการครูผู้ช่วยเรียบร้อยแล้วนะคะ บีมก็ไปแก้บนนะคะ บีมไปแก้บนอยู่สองที่นะคะ ที่แรกก็คือที่วัดฟ้าเวียงอินนะคะ บีมบนว่าจะถวายไก่ให้พระนเรศวรสองตัว สองคู่นะคะ ก็สี่ตัว ไปถวายแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็มาแก้บนที่โรงเรียนนะคะ ศาลเจ้าที่ที่โรงเรียน โรงเรียนบ้านเวียงแหงนะคะ ผลไม้เก้าอย่าง เก้าชนิดนะคะ แล้วก็รวมทั้งฟ้อนอีกหนึ่งเพลงนะคะ วันนี้ก็ทำภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ดีใจมากๆ เลยค่ะ แล้วก็ใครนะคะที่บรรจุครูผู้ช่วยหรือว่าไปบนอะไรไว้นะคะ ใครยังไม่ได้แก้ ใครยังไม่ได้ไปไหว้นะคะ ไปไหว้เร็วๆ นะคะทุกคน <laughs> วันนี้นะคะบีมก็แต่งชุด อันนี้คือชุดที่บีมจัดเองนะคะ อันนี้คือเดี๋ยวจะอธิบายก่อนว่ามันคืออะไร อันนี้คือเงินเม็ดของชนเผ่าลัวะนะคะ ชนเผ่าของบีมเองนะคะ มันจะคล้ายๆ เงินพดด้วงนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็กำไลของลัวะเหมือนกัน เป็นกำไลเงินนะคะ เป็นของบีมเองนะคะ เพราะบีมเป็นลัวะเนาะ แล้วอันนี้ก็เป็นตุ้มหูลัวะนะคะ ตุ้มหูลัวะ แล้วก็ส่วนผ้าผืนนี้เป็นผ้าที่บีมไปซื้อมาจากตลาดนะคะ ในงานวันลอยกระทงที่ผ่านมา คือสวยมากๆ เลย ส่วนผ้าถุง ผ้าถุงนะคะ เป็นผ้าถุงของพี่น้องปกาเกอะญอจังหวัดตากนะคะ สวยมากๆ เลยค่ะ ไปให้ดู อันนี้บีมเอามาตัดเองนะคะทุกคน เอามาตัดออกแบบนะคะ ว่าอยากได้ทรงนี้ทรงนี้นะคะ เอามาออกแบบให้ช่างตัดนะคะ บีมไม่ได้ตัดเองเนาะ เดี๋ยวแก้ข่าวนะ แล้วก็วันนี้ก็ให้คะแนนบีมเท่าไหร่ดีกับการแต่งตัว วันนี้บีมเป็นของของบีมเองทุกอย่างเลยนะคะทุกคน <laughs> แต่งตัวเองนะคะ แล้วก็ทำภารกิจแล้วเรียบร้อยนะคะ คะแนนเต็ม 10 ในเรื่องของการแต่งกายให้เท่าไหร่คะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆ ค่ะ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ